เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเตรียมเฮค่ะ เคาะเรียบร้อยแล้วเงินประกันราคามันสำปะหลังชดเชยส่วนต่างสูงสุด 20,000 บาท เตรียมจ่ายวันดังต่อไปนี้ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย อัปเดตข่าวล่าสุดนะคะ วันที่ 24 ธันวาคม 2563 นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานคณะกรรมการด้านพืชไร่สภาเกษตรกรแห่งชาติ และกรรมการในคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 63-64 การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ 2.50 บาท กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 2 คือ กิโลกรัมละ 20 สตางค์ได้รับสูงสุด 1834 ครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้นกว่า 79 ล้านบาทสำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูก และแจ้งระยะเวลากับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ซึ่งการคำนวณปริมาณผลผลิตใช้ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง เฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปี นั่นก็คือตั้งแต่ปี 60 61 ปี 61 62 และปี 62 63 ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เท่ากับ 3,419 กิโลกรัมต่อไร่ คูณด้วยจำนวนไร่ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 100 ตัน ซึ่งนายเติมศักดิ์กล่าวต่อไปอีกว่าทั้งนี้ การจ่ายเงินส่วนต่าง รัฐบาลจะจ่ายทุกวันที่ 1 ของเดือนเป็นระยะเวลา 12 เดือน ซึ่งจ่ายเงินงวดแรกไปเรียบร้อยแล้วในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ซึ่งธกส.จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง โดยเกษตรกร 1 ครัวเรือนจะใช้สิทธิได้ 1 ครั้ง ซึ่งในงวดที่ 2 คาดว่าจะจ่ายให้ในวันที่ 1 มกราคม 2564 ซึ่งตรงกับวันขึ้นปีใหม่ อย่างไรก็ตาม สำหรับเกษตรกรที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 1 ธันวาคม 2563 และจ่ายต่อไปทุกวันที่ 1 ของเดือนรวม 12 ครั้งไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถไปสอบถามได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลย หรือสามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรผ่านเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวกี้แปะไว้ใต้คลิปนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง แต่หากไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียน กรมส่งเสริมการเกษตรตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรค่ะ เอาล่ะค่ะ ก็ดีใจด้วยนะ วันที่ 1 มกราคม 2564 ชาวมันสำปะหลังทุกท่านเตรียมเช็คบัญชี เตรียมปรับบัญชีดูว่าเงินเข้าหรือไม่ ใครมี ATM ก็กดดูได้เลย ส่วนคนที่ไม่มี ATM ก็สามารถสมัครไลน์ เช็คแจ้งเงินเข้าออกโอนเข้าโอนออกของธกส.ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือสามารถไปสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลยก็ได้ค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย